สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ครับ
ว่าอะไร
คลิปนี้พาดูรถขุดฮิตาชินะฮะ ZX 130-5 นะคันนี้ 5G ฮะ กับงานเปิดหน้าดินนะ เปิดหน้าดินเพื่อเอาลูกรังนะดูนะ
ดูนั่นลูกขุด
ดูนะทางรถดำลงไปเอาฮะ
จะไปแล้ว เอ้าลูกขุดทำไมถึงติด
โอ้ แกเล่นลึกเลยฮะ แกน่าจะเปิดโซนนู้นเพิ่มอีก ตอนนี้แกกำลังขยายขอบสระเพิ่มนะเพื่อที่จะเอาลูกรังเพิ่มฮะ น่าจะไม่พอนะ แต่เดินรอบเครื่องเบาๆเลยฮะ เดินเบาๆนิ่มๆ โอ้ ดินน่าจะพอแล้วนะ แต่ว่าแกปิดขอบบ่อไว้ครับ ไม่ให้น้ำลงไปนะ เวลาฝนตกฮะ เพื่อที่จะได้ลงไปเอาดินด้านล่างได้นะ แกเอาดินมาปิดไว้ฮะ ดินที่แก กองไว้อยู่นี่ก็เป็นหน้าดินนะ หน้าดินที่แกเปิดออกครับ โอ้ นิ่มๆฮะ น่าจะเป็นเจ้าของขับเองนะคันนี้ฮะ เจ้าของรถขับเองนะ เวลาเก็บงานเก็บอะไรฮะ กับคันที่เรา เคยพามาดูนะ 130-5 เครื่องยังไม่ควันนะ ไม่มีควันฮะ แต่ว่าสีนี่ ค่อนข้างจะ จางนิดนึงฮะ สีซีดนิดนึง แกใจเย็นมากเลยฮะ โอ้ มีแม่ลังมาด้วยสกาย
แม่ลังแม่ลัง
เนี่ยก้อนใหญ่ๆเนี่ยแม่ลังเนี่ย โอ้ แกใจเย็นมากเลยครับ ด้านบนนี่ช่วงล่างนี่ด้านบนนี่น่าจะเป็น roller ฮะ roller 2ตัว ด้านล่าง7ตัว ไม่มี carrier นะฮะ ใช้เครื่องยนต์ Isuzu 4 สูบ Direct นะสำหรับเจ้าฮิตาชิฮะ การดูแลรักษาง่ายนะสำหรับเครื่องยนต์ฮะ วันนี้ ได้ยินรถดำวิ่งทั้งวันเลยฮะ แต่ว่าฝนตกนะแกเลยหยุดงานก่อนครับ แกเขี่ยเบาๆเลย เอาแกน่าจะเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวเราขอตัวก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ จบที่ฮิตาชิ ZX 130 รุ่น 5 นะ หรือว่า 5G ฮะ กับงานเก็บขอบสระของ เจ้าของบ่อเองนะ ขับเองครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ